สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้บ่าวตึงอยู่บ้านนาเรืองครับตำบลนาผือครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ มื้อนี้ก็มาไกลแน่ครับ เดินทางมาส่งงัวเพิ่นครับ เอฟ ซี ครับ เพิ่นก็มีสิแบ่งงัวน้อยครับ พี่น้องครับ งัวน้อยไว้ สี่เดือนห้าเดือนเนี่ยครับ เพิ่นหยอดนมครับบ่ได้กินนมแต่น้อยครับตัวนี้ครับ แม่สาวน้อยๆครับงัวน้อยครับพี่น้องครับ เพิ่นเพิ่นเปิดไว้ครับ เก้าพันห้าครับ ราคาบ่พอหมื่นครับพี่น้องครับงัวน้อยครับ อายุครับ สี่ห้าเดือนเนี่ยนะครับ เพิ่นหลังนมครับพี่น้องครับ เก้าพันห้าครับตัวนี้ครับตัวน้อยๆนี่ครับ สนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับเก้าพันห้าครับ นี่ครับเก้าพันห้าครับต่อรองได้ครับ งัวน้อยครับงัวหลังนมครับ ที่แรกเพิ่นว่าสิเขาเจ้าเสียไปขาครับเพิ่นเลยไถ่ชีวิตไปครับพี่น้องครับใครสนใจครับ เก้าพันห้าครับงัวน้อยครับอุ้มก็ได้ครับอุ้มอุ้มสองคนก็ได้ครับ อยู่บ้านนาเรืองนะครับเด้อเดี๋ยวบ่าวตึงใส่เบอร์ไว้ให้ครับ เก้าพันห้าต่อรองได้ครับอายุประมาณ สี่ถึงห้าเดือนครับ สูงประมาณห้าสิบหกสิบเซนนี่แหละครับ งัวน้อยครับพี่น้องครับกินยาดีดีครับ เพิ่นล้างนมตั้งแต่น้อยครับบ่ได้กินนมแม่ครับ เพศดำครับสีเหลืองๆครับ เป็นตาฮักครับพี่น้องครับ ต่อรองได้ครับเก้าพันห้าครับราคาบ่ถึงหมื่นครับ ถูกสุดตั้งแต่บ่าวตึงขายงัวมาครับพี่น้องครับ เก้าพันห้าครับ ใครสนใจก็โทรมาต่อรองคุณพ่อเพิ่นได้ครับ อยู่บ้านนาเรืองนะครับเด้อนี่ครับ ตำบลนาผือครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ บ่าวตึงเดินทางมาส่งงัวเพิ่นครับก็เลยเปิดราคาให้เพิ่นนำครับ งัวหลังนมครับพี่น้องครับ บือลึงครับบ่มีครับ เป็นงัวกำพร้าครับเขาเจ้าเสียไปขาครับเพิ่นเลยไถ่ชีวิตไว้ครับใครสนใจอยากไปเลี้ยงต่อครับ ไปเลี้ยงเล่นครับพี่น้องครับราคาบ่ถึงหมื่นครับ งัวไทยครับงัวไทยครับ เพศเป็นเพศดำครับ อุ้มก็ได้ครับพี่น้องครับ อุ้มสองคนก็ได้ครับ เก้าพันห้าครับเก้าพันห้าครับ เก้าพันหาครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้ครับ เดี๋ยวบ่าวตึงใส่เบอร์ไว้ให้ครับ อยู่บ้านนาเรืองตำบลนาผือครับ จังหวัดอำนาจเจริญครับ แม่เพิ่นถือรถส้นตายครับพี่น้องครับ พระเจ้าสิไปเขาโล่งขากันสิโตนกันเลยไทยชีวิตมาไว้ครับซื้อมาไว้ครับ ใครอยากแบ่งปันไปเลี้ยงครับเก้าพันหาครับ โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้ครับพี่น้องครับ แต่สิโตนครับงัวกำพร้าครับ อยู่บ้านนาผือครับพี่น้องครับ ราคาบ่ถึงหมื่นครับเก้าพันหาครับ สนใจโทรมาได้ครับ ครับ คุณพ่อกำลัง รับเงินอยู่ครับเพิ่นเพิ่นหมานครับมื้อนี้ครับเพิ่นหมานครับ บ้านนาเรืองนะครับเนาะ ตำบลนาผือ จังหวัดอำนาจเจริญ เบอร์โทรเลยครับจำได้ไหมครับ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
สามหนึ่งสอง
สามหนึ่งสอง
แปดศูนย์สองศูนย์
แปดศูนย์สองศูนย์คุณพ่อยังครับ
พอตี
คุณพ่อตีนะครับ เด้อใครสนใจครับ โทรมาได้ครับ ราคาบ่ถึงหมื่นครับ เก้าพันหาครับพี่น้องครับ อาบ่ตึงขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม
มันคนนี้นี่ของใช่เนาะสิขายง่าย
นี่มันขายง่ายเป็นหยังแล้ว
ผู้ใดมาเห็นก็
ไปเห็นจังเลยบ่ได้
ไปมาเห็นกับป้ายเด้อ
ย้อนไปย้อน มาใส่ มาใส่
ใหญ่ๆนี่